รายการนี้เหมาะสำหรับผู้มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป อาจมีภาพและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า หกสิบ ปีควรได้รับคำแนะนำในการรับชม
สวัสดีครับ ผมโกจังเงาะป่าพาตะลุยนะครับ วันนี้ผมมีโอกาสนะครับ มาสัมภาษณ์แขกรับเชิญพิเศษนะครับ เป็นครูเพลงผมนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าของค่ายเพลงครับผม เจ บี Record นะครับผม สวัสดีครับครูครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องเอฟซี
ก็ครูบอยนะครับ ไม่ไม่มีโอกาสได้เข้ามาสัมภาษณ์เลย เพราะว่าโอ้โหครู
<laughs> วันนี้พาเข้าประชาครับผม
อันนี้ อันนี้ข้างหลังเป็นป่าช้าใช่ไหมครู <laughs> มัน
ฉากละครฉากละครไอ้ฉาก
มัน
เอ็ม วี
เป็นฉาก เอ็ม วี ของน้องอัญญา
อัญญาอัญญา
อัญญาครับผม
อัญญาเจบี
ก็ไม่มีโอกาสได้เข้ามาพูดคุยกับครูเลยครับ ตั้งแต่อยู่ค่ายเพลงมา ตั้งแต่อยู่ค่ายเพลงมาก็ยังยังไม่รู้ประวัติครูเลยครับ คราวนี้ผมอยากจะรู้ประวัติของครูมากครับ
วัดครูเหรอเมื่อก่อนก็เป็นเมื่อก่อนชื่อประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
หืม
เมื่อก่อนนะครับตอนนี้ก็ได้เฮ้ย <laughs> ครับผมก็เป็นคนธรรมดาธรรมดานี่แหละครับแต่ว่ามีความใฝ่ฝันนะครับ หลายๆอย่าง เราอยากได้อะไรทำอะไร เราฝึกฝนทำหลายๆคนอาจจะรู้จักเนาะหลายคนหลายคนอาจจะไม่รู้จักในช่องโกจังนะครับ ก็จะอยู่เบื้องหลังกับหลายๆเรื่องนะครับละครเพลงตลกอะไรสาระบ้าบอคอแตกครบทุกอย่างสาระก็มีนะครับ สาระก็มีในช่องก็ทำพวกความรู้อะไรต่างๆอย่างเช่น car care เตาเผาถ่าน การทำเพลงการตัดต่อทำยูทูบยูทูบอะไรพวกเนี้ยนะครับ แต่มันไม่ไม่ได้แบบจริงจังกับมันมากมายทำไปเพื่อให้คนได้เออคนที่อยากศึกษาอยากรู้ได้มาเรียนรู้เอาแค่นั้นประมาณนั้น ก็ ตอนนี้ก็จะจะเป็นอดีตทหารแล้วนะครับ จะเป็นอดีตแล้วนะหลังจากคำสั่งจะออกวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นพลเรือน สิทธิเท่าเทียมกันกับทุกคนแหละนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการทำมาหากินบินเดี่ยว
เพราะครูลาออกแล้ว
อ่าทำเรื่องลาออกเรียบร้อยแล้ว ก็น่าจะอนุมัติหนึ่งมิถุนายนนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ แต่ว่าคำสั่งลอยๆมาแล้วนะครับลอยๆมาแล้ว ให้ออกได้แล้วนะครับคำสั่งย้อนหลังมาให้ ก็เลยเตรียมตัวเดินทางวันนี้ก็จะเดินทางไปที่สุรินทร์ไปยาว
ครับผม
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้น้องๆนะครับ ในค่ายนี่แหละไปช่วยโปรโมทสถานที่ตอนนี้ภารกิจเยอะนะครับคอยติดตามเอาแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง ทั้งตัดไม้ ทั้งทำแลนด์มาร์คทำร้านอาหาร แล้วก็ไปให้ความรู้พี่น้องประชาชนแถวนั้น เรื่องเกี่ยวกับการเผาถ่าน แล้วก็ทำธุรกิจเผาถ่านด้วยนะครับ เผาถ่านเราไม่ได้ทำเหมือนชาวบ้านนะครับ แปลกกับชาวบ้านเขานะเดี๋ยวค่อยไปติดตามดูเอาแล้วกันนะครับถามมาเลยเนาะ
ก็ เห็นครูทำหลายอย่างเลยครูตั้งแต่ค่ายเพลง ทำดนตรีเองอะไรเองเนี้ยครูครูเรียนมาครับ
ไม่ได้เรียนครับ มี YouTube นี่แหละนะครับแล้วก็ มีพี่ๆเพื่อนๆในวงการด้วยกันเนี่ยให้คำแนะนำ เหมือนเหมือนกับที่ครูบอกนั่นแหละว่าอยากทำอะไรเราต้องศึกษา ความรู้ทุกวันนี้มันง่ายมันไม่ต้องไปนั่งเรียนให้เสียเวลามันอยู่ในมือถือเรานี่แหละความรู้เราเนี่ย
ครับ
แล้วก็รักจำ เขาเรียกอะไรใช้ใช้สปิริตของตัวเองในการ ในการคิดในการจดจำนะครับในการประยุกต์ใช้อะไรต่างๆไอเดียของเราเองครับมันก็ของครูเลยก็เลยยังไม่ได้มาตรฐานถึงขั้นแบบ ค่ายใหญ่ๆเขานะครับก็ยังอยู่ในช่วงที่พอฟังได้ ยุคนี้มันไม่มีอะไรมากมายมันใช้ในมือถือมันไม่ได้ใช้ใน โทรทัศน์เหมือนแต่ก่อนในจอใหญ่ๆเหมือนแต่ก่อนยุคนี้ยุคมือถือแล้วก็ทำแค่ฟังในมือถือ
แล้วแต่คนชอบ
อ่าแล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบ
ใช่
แล้วทหารเนี่ยครู อีกไม่กี่วันเนี่ยมันก็จะเป็นอดีตแล้ว และสมัยก่อนเนี่ยครูเป็นทหารโดยหรือว่าสมัครหรือว่าสอบ
เอ่อปลดพลทหารมาได้ประมาณสองปี ก็มีเปิดสอบ นะครูก็เลยไปสอบ มาลงที่บ้านพอดีเลยที่สมุทรสาคร อ่าตอนนั้นสอบอยู่สามร้อยกว่าคน
ครับผม
ครูได้ที่หนึ่ง นั่นคือความตั้งใจไง วิ่งวิ่งออกกำลังกายอ่านหนังสือ ทบทวนติวตัวอย่างมาเราทำได้สำเร็จก็รับราชการมา หนึ่งใจใจใจหนึ่งก็คือมันเป็นการสืบทอด ตามตระกูลของครูนะพ่อก็เป็นทหารปู่ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นข้าราชการอาเออเป็นทหารหมด แล้วก็มาเหมือนตอบแทนพี่สาวชีวิตก่อนเนี่ยกูเกเร อย่าพูดถึงมันเลย
มุมมืด
มีมุมลบอ่ามุมมุมลบมุมมืดทุกคนน่ะ
ครับผม
มันไม่มีใครดีเกิดมาแล้วดีทุกคนหรอกนะครับครูก็ ใช้ชีวิตแต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นเกเรจนแบบไปทำร้ายผู้อื่นให้เดือดร้อนนะครับเราเกเรกับตัวเราเอง อาจจะกลายเป็นสิ่งที่ไม่ยอมรับกับครอบครัวบ้างครูก็เลยบินเดี่ยวตลอด แล้วก็สู้ด้วยตัวเองมาโดยตลอดนะครับโดยที่ไม่ให้ทางครอบครัวเดือดร้อนด้วย ประมาณนั้น
และทุกวันนี้ก็ยังบินเดี่ยวอยู่
เดี่ยวชอบเดี่ยวมันบิน กับคนกลุ่มในกลุ่มมาเยอะนะเจอปัญหาอะไรหลายอย่างก็ก็ยังสู้บินเดี่ยวไม่ได้ ครูชอบอิสระชอบทำอะไรที่ไม่เป็นภาระแต่ยังไม่ทิ้งไม่ละทิ้งการช่วยเหลือคนนะครับช่วยเหลือคนถ้าแต่ต้องช่วยเหลือคนซึ่งหน้า นะครับเยอะแยะในข้อความครูมาเนี่ยแต่ละวันเนี่ยขอตังค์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 ถามว่า เราถ้าเราเลือกช่วยทุกคนเนี่ย เราก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากมายใช่ไหมเงินเราก็หาหาเช้าเย็นค่ำเหมือนกัน อาจจะพิเศษกว่านั้นหน่อยกว่าหลายๆคนแต่ว่าการช่วยคนเนี่ยครูจะชอบคนที่เห็นซึ่งหน้า
ครับ
เห็นณตรงนั้นเจอสถานการณ์แบบนั้น อันนั้นเราเราสัมผัสได้นะครับไม่ใช่ว่าผมไม่เชื่อนะครับคนที่มาขออะไรต่างๆเชื่อแต่เราก็ต้องเลือกห้ามใจตัวเองว่าถ้าเกิดเราช่วยคนหนึ่งและอีกคนอื่นที่เขา ขอเขาเดือดร้อนมา ครูเท่ากับไม่ซื่อสัตย์กับตัวเอง ก็เลยตั้งบริธานไว้ว่าต่อไปนี้จะช่วยเหลือคนซึ่งหน้า นะครับหรือ รับรู้จากคนรู้จักอะไรประมาณนี้ถ้าช่วยได้ก็จะช่วยนะครับไม่ได้หมายถึงเงินทองนะครับ อย่างเดียวมันหมายถึง การช่วยเหลือแบบอื่นนะครับอย่างเช่นที่ผ่านๆมาก็
อาชีพ
ด้านอาชีพคนที่ไม่มีที่ไปอะไรเงี้ยมาตั้งหลักที่นี่ก่อนก็ให้มาแต่ตอนนี้ที่นี่จะปิดรับคนแล้วนะที่ เจ บี ก็จะเป็นครูต้องฝากพวกเราด้วยฝากดูแล
ครับ
นะครับครูอาจจะไปยาวแล้วก็กลับมาช่วงมีเวลาเขาจะขึ้นมาหาพวกเรามารวมตัวกัน
ครับ
นะที่นี่ก็อย่าทิ้งเหมือนบ้านพวกเราเลยแหละมาอยู่มาเที่ยวก็มาหา ทางนี่เขามั่ง มารวมตัวกันอย่าอย่าอย่าให้มันห่างห่างกันกันมีเวลาก็มาหากันที่นี่แหละคุณครูไม่อยู่ก็มาภารกิจข้างหน้ามันมีเยอะต่อไปเนี่ยพอทุกอย่างลงตัวเรียบร้อยปุ๊บเนี่ย การบริหารงานปล่อยให้ทีมงานบริหารได้ครูก็จะขึ้นมาเที่ยวมาเล่นด้วย นะครับคนเรามันยังมีแรงอยู่ อย่างพวกเราเป็นตัวอย่างแหละอะไรก็ได้ที่มันเป็นแนวทางที่ครูทำมาปูทางมาให้เนี่ยทำไปเถอะไม่สำเร็จ ถ้าไม่ลงมือก็ไม่รู้ว่าสำเร็จหรือล้มเหลวต้องไหม
ใช่ใช่ครับ
อ่าเหมือนที่ผ่านมาเห็นไหมช่อง YouTube เราผ่าน
ครับ
เมื่อก่อนคิดว่ามันก็ก็แก๊กไม่ไปคนเรามันไม่แน่หรอกอะไรก็เกิดขึ้นได้ครูบอกแล้วมันเกิดขึ้นได้
ไม่มี
เดี๋ยวสักวันก็ต้องเจอนะแต่ก็อย่าไป อะไรมากมายแต่เมื่อมันติดแล้วก็เดินต่ออย่าหยุด ถ้าเราชอบถ้าเราคิดจะทำเดินต่อ
ครับ
ก็ได้จะได้ตังค์แล้วเนี่ยอ่าได้ตังค์แล้วเออเห็นไหมความสำเร็จ
ได้ตังค์ได้ตังค์วันจันทร์นี้แล้ว แล้ว ครูครับแล้วที่สุรินทร์เนี่ยไปครูไปทำอะไร
ทำแลนด์มาร์ค
ทำแลนด์มาร์คคืออะไร
เป็นที่ท่องเที่ยวศูนย์รวมท่องเที่ยวอาจจะเป็นอ่า บ่อตกปลา อ่าครูจัดแข่งก็จะมีคอนเสิร์ตจากกลุ่มบรรดายูทูบเบอร์เน็ตไอดอลที่รู้จักกันพี่น้องกันเนี่ย
ครับ
เป็นน้องๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะใกล้เคียงก็จะมาอ่าไหว้วานมาร่วมกิจกรรมเพื่อดึงคนเข้ามาเที่ยวจะมีร้านอาหารนะครับมีคาเฟ่มีแล้วแต่อนาคตแต่ครูวางแผนเอาไว้คือจะให้มันครบวงจรในการท่องเที่ยว นะครับตรงนี้ไปพัฒนาการท่องเที่ยวทางภาคอีสาน
ที่ที่ไหนครู
ให้ให้ที่จังหวัดสุรินทร์อำเภอท่าตูมนะครับ
สุรินทร์อำเภอท่าตูม
อำเภอท่าตูมใครที่อยู่อำเภอท่าตูมอยู่จังหวัดสุรินทร์รู้จักร้าน ริมทาราคาเฟ่นะครับอยู่ตรงนั้นแหละแต่ตอนนี้ครูต้องไปปูทางเรื่องโครงสร้างธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องไม้ก่อน
ครับ
เพราะว่ากำลังสร้างทีมงานให้ชุดตัดชุดแปรรูป นะให้มันลงตัวสร้างเครื่องจักรเสร็จปุ๊บพองานเขาเดินได้ปกติทุกอย่างครูก็จะเริ่มลุยแลนมาเขาตอนนี้หน้าฝนนะครับแมคโครก็ลุยงานเสร็จแล้วเหลือรอแค่ ให้มันหมาดก่อนตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ
ก็วันนี้ก็เตรียมตัวแล้วที่จะเดินทางไป
ของขึ้นรถแล้วเรียบร้อย
ของขึ้นรถ <laughs> แล้วก็เลย
เก็บสัมภาระเรียบร้อยบินเดี่ยว
เข้ามาขอสัมภาษณ์ครูก่อน
บินเดี่ยว
แล้ว งานเพลงอะครูทิ้งปะ
ก็คงไม่ทิ้งไม่ทิ้งมันเป็นความฝันของครูอยู่แล้ว อาจจะต้องใช้เวลาอีกระยะหนึ่งในการที่เราจะต้องเคลียร์งานทุกอย่างให้มันลงตัวก่อน ช่วงประมาณ สามถึงหก เดือนเนี่ยครูอาจจะยังเงียบเรื่องเพลงไปก่อน
ครับ
อาจจะยังไม่ได้แตะต้องมันแต่ก็ กลัวตัวเองลืมเหมือนกันเพราะว่านานแล้วขนาดถึงตอนนี้ยังไม่ได้ทำนานแล้วก็อาจจะลืมกลัวลืม
เพราะ เพราะของผมก็แต่งไว้เพลงหนึ่งจะให้ครูทำดนตรีให้ครูก็ไม่ว่าง
อืม ไม่ว่าง
เพราะตอนนั้นก็พอจะว่างก็มาทำบ่อขยะ
อืมขยะอีกอะไรอีกมัน
พอ พอจะว่างจะว่างก็ ติดเรื่องการสอนเรื่อง
คาแคร์อีก
คาแคร์
อ่าคาแคร์ก็ยังสอนเหมือนเดิมนะครับเปิดรับลูกศิษย์มันงานมันเยอะนะครับถ้าคนไม่มาเข้ามาสัมผัสจริงๆจะไม่รู้ว่าเรามีเวลาแต่ละแต่ละแต่ละช่วงเวลาเนี่ยมันน้อยมาก ช่องว่างเนี่ยขนาดตอนนี้ก็ ก็ให้เวลานะให้เวลาเพราะจะไปแล้วก็วางภารกิจทุกอย่างเมื่อกี้ก็เพิ่งสอนลูกศิษย์ไปไอ้คาแคร์เมื่อวานก็สอนไปเจ้าหนึ่งเขาก็มาเรียนที่นี่แหละนะมาเรียนที่บ้านทีนี้ก็ต่อไปใครจะเรียนคาแคร์เกี่ยวกับการทำน้ำยุงน้ำยาอะไรต้อง
ครับ
ติดต่อออนไลน์อย่างเดียวหรือไม่ก็อาจจะไปหาผมที่สุรินทร์นะที่ท่าตูม
มานี่ไม่ได้แล้ว
มา อาจจะต้องแบบรอจังหวะที่ครูกลับมา จะมาวันไหนเราให้คำตอบไม่ได้บางคนถามจะมาเมื่อไหร่
บอกไม่ได้
ตอบไม่ได้นะครับตอบไม่ได้แต่ว่าช่วงเร็วๆนี้อาจจะขึ้นมาเคลียร์เอกสารเกี่ยวกับเรื่องการลาออกนะครับ
ครับ
อาจจะขึ้นมาอยู่ ผมคงไม่นานแต่รอบนี้มันมีภารกิจที่ครูวางลูกน้องไว้หลายจุด เขาขาดเราผู้นำไม่ได้ นึกไหม การเป็นอยู่ อะไรต่างๆเนี่ยงานเราเดินหรือไม่เราก็ยังไม่รู้เราวางใจเรื่องงานเขาได้ไหม
อืม
ถ้าเราไม่อยู่ปุ๊บเนี่ยเขาก็ขาดกำลังใจเราก็ต้องไปไปดูแลตรงนั้นด้วยไป
เพราะทีม
แบบ
ทีมงานก็ยังไม่คุ้นเคยกันนะ
อ่ายังไม่คุ้นเคยกันไหนต้องวิ่งท่าตูมสุรินทร์กาฬสินธุ์อีกหน้างานใหญ่อยู่ที่กาฬสินธุ์นะครับมันไม้สักอันนั้นครูแต่ครูเหมาซื้อป่าไม้สักไว้เยอะ
อืม
แล้วก็ต่อเนื่องทีนี้ยาวงานป่านี่ยาวเสร็จแล้วที่สุรินทร์เนี่ยคือเป็นโรงงานแปรรูปนะครับแปรรูปแล้วก็อาจจะขนกลับหรือไม่ก็ไปยืนขายหน้างานขายแบ่งขายไปให้ลดภาระส่วนทีมงานที่แปรรูปก็แปรรูปไปชุดตัดก็ให้เขาตัดไปอะไรประมาณเนี้ย คือทุกคนต้องเป็นงานแต่นี้วางโครงสร้างไว้ค่อนข้าง ค่อนข้าง ดีในระดับหนึ่งแต่ยังไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรอก คนตัดก็อยู่ในชุดตัดไปแต่ปัญหาเรื่องอุปกรณ์เรื่องอะไรยังยังมีปัญหาอยู่ กูต้องลงไปเคลียร์เองอะไรเองในลูกค้านัดด้วยก็เลยถือโอกาสเดินทางเลยพรุ่งนี้วันจันทร์ลูกค้านัด
ครับ
คุยหน้างานเพื่อจะเป็นคู่ค้ากับเราตลอดไปหมายถึงว่า
อืม
ครูแบ่งซื้อแปลงนี้ได้เขาก็ขอแบ่งซื้อครึ่งนึงอะไรประมาณเนี้ย
แบ่งจากเราอีกที
อ่าเราทีนึงก็ก็ดีนะลดภาระเราคุณเอาไปครึ่งนึงเราเอาไปครึ่งนึงกำไรนิดหน่อยก็ ต่างคนต่างมีช่องว่างอะไรประมาณนี้เรื่องไม้สักนะ
ครับผม แล้วอย่างนี้ครู มี อะไรจะบอกคน แบบท่านผู้ชมที่ชมที่ชมอยู่เนี่ยพอครูเนี่ยเริ่มมาจากศูนย์เลยครูแล้วก้าวมาถึงจุดนี้ได้เพราะอะไรครู
ไม่มีใครที่เกิดมาแล้วเดินได้ นะครับต้องมีคนประคับประคองอย่างพ่อแม่ นะครับแต่เมื่อเราเดินได้แล้วเนี่ยครับเราก็ต้องฝึกเดินให้มันคล่องจนเราจะเดินได้ด้วยตัวเองอย่างเช่น เรา ผมเองเนี่ยนะครับมีความฝันอะไรคือสมัยก่อนเนี่ยตอนเห็นชอบกีตาร์ ฝันว่าโอ้ยไปขึ้นไปยืนโซโล่กีตาร์บนเวทีโคตรเท่อะไรประมาณเนี้ยแบกกีตาร์เล่นได้เป็นแค่แบกก็เท่แล้ว
ครับ อืม
อ่ะจริงๆยอมรับ
ยัง ยัง ยังไม่ต้องเล่นเลย
อ่าแต่พอเราเล่นได้เล่นทุกอย่างได้
ครับ
ความฝันที่อยากจะไปอยู่บนเวทีเปลี่ยนไป กลายมาเป็นอยู่เบื้องหลังเรามาทำเราไม่รู้มาก่อนว่าการทำดนตรีมันเป็นยังไง มันไม่ได้ยากและก็ไม่ได้ง่ายเราคิดว่าโหต้องเป็นนักดนตรีที่มือเก่งๆแล้วมานั่งล้อมวงกันอัดบันทึกแต่ละอย่างนี้ไม่ใช่ยุคนี้มันเป็นแค่คอมพิวเตอร์มันสามารถจำลองมาจากของจริงได้เราก็แค่กีตาร์กับเบส สดๆนะเล่นสดก็คือมีเบสกับกีตาร์ที่เหลือเราเขียนโปรแกรมเอา
เอามาใส่ลงไป
อ่าใส่ลงไปสุดท้ายก็อยู่ที่การ mix mix mastering อะไรพวกเนี้ย แล้วก็สำคัญก็คือผู้ถ่ายทอดผู้สืบทอดก็คือนักร้องนั่นเอง
ครับผม
อ่าแล้วแต่ว่าใครจะสืบทอดหรือถ่ายทอดเสียงเพลงเมโลดี้นั้นออกมาให้มันน่าฟัง นะครับประมาณนั้นคืออย่าท้อ คิดจะทำอะไรแล้วถ้าคุณ โอ้เอาไว้ก่อน เดี๋ยวก่อน มันไม่สำเร็จนะครับไม่สำเร็จเข้าใจอยู่ว่าต้นทุนคนเราไม่เหมือนกัน แต่เราก็ต้องเลือกต้นทุนที่เราสามารถจับต้องได้ นะสามารถไปถึงมันได้ อย่างเช่นดนตรีอ่าเราอยากเราไม่มีโอกาสที่จะต้องไปเป็นนักดนตรีดังเสียง เพลงดังเราก็หัดเล่นกีตาร์ให้มันเก่งนะครับให้มันเก่ง
ครับ
กีตาร์ทุกวันนี้ไม่กี่ตังค์สมัยก่อนต้องมีเงินสี่ห้าพันเจ็ดแปดพันซื้อกีตาร์ตัวหนึ่งได้ยามาฮ่าอย่างเงี้ยทุกวันนี้แหละครับแปดร้อยพันกว่าบาทก็ซื้อกีตาร์ได้แล้ว มันก็อาจจะเยอะสำหรับคนเงินหนึ่งพันไม่เท่ากันเข้าใจอยู่นะแต่ถ้าเรามุมานะตั้งหน้าตั้งตาที่อยากอยากจะได้มันมาครอบครองเนี่ยเราก็ต้องเก็บหอมรอมริบ นะครับผมอาจจะพูดเหมือนง่ายแต่มันก็ไม่ได้ยากเกินไปผมเปรียบเทียบให้ฟังสำหรับคนที่มีโอกาสนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนจะต้องทำแบบนี้เชื่อว่าหลายคนต้องการมีชื่อเสียง นะครับแต่ว่าการมีชื่อเสียงเนี่ยเราจะประคองไว้ซึ่งความดีไหม ทำอะไรที่มันเสื่อมเสียหรือเปล่ามันอยู่ที่ตัวเราและอยู่ที่สันดานเราแล้ว
ต้องไปสันเขื่อนเหรอครู
อ่ะนั่นเขื่อนจะว่าแหละ <laughs> ประมาณนั้น
ต้องต้องต้องไปสันเขื่อนนะมันมันถึงจะดัง
ต้องสี่ทุ่มเลยนะ สี่ทุ่มด้วยสี่ทุ่มตอนสี่ทุ่มนะมืดหน่อยไม่มีใครเห็น
อะไรนะครับ มันมืดหน่อย ก็ วันนี้ก็ขอขอบคุณครูบอยครับที่มา เล่าเรื่องราวเล่าประสบการณ์นะครับ ในการ
อยากฟังประสบการณ์ไหม
ฮะ
ประสบการณ์
การการไม่เอาเดี๋ยว
ตอนนั้นปวดฟันกรามค้างกิ้นกันเด็ก
โอ ในการเล่าเรื่องว่าเออทำไม ครูถึงมายืนจุดนี้ได้นะครับ แล้วอย่างครูบอย ที่ผมรู้จักแรกๆครู ตอนแรกผมก็คิดแบบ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 คนที่เพิ่งเคยเจอกันว่าเฮ้ยครูรวยครูเป็นทหารเปล่าพอมาได้ฟังเรื่องราวแล้วคือครูก็เริ่มต้นจากศูนย์ โดยไม่ที่ไม่มีอะไรเลยแต่ครูก็สู้มาจนทุกวันนี้นะครับ
ก็ไม่มีเลยเลย
ก็ยังไม่มีอะไรเลย
เคยผมเคยบอกตรงว่าเคยทำงานแบบแบบบางคนไม่อยากจะเชื่อผมก็ยังไม่อยากเชื่อตัวเองอันนี้ลืมเล่าไป ก่อนที่คุณจะเข้าวงการค้าขายมือสองนะครับผมเริ่มต้นจาก
ครับผม
สามพัน บาท ทำเงินได้ แปดร้อย ร้อยนะเป็นเป็นร้อยจริงๆครับเพราะว่าใช้เวลาอยู่ประมาณ สามถึงห้า ปีนี่แหละ จนธุรกิจมาเริ่มมันเริ่มหนักเหล็กลงอะไรลงของเขิงมันไปไม่ได้จากเหตุการณ์บ้านการเมืองอะไรพวกเนี้ยเราก็เลยต้องถอย ผมไม่เสียดาย บางทีแบบหมดไปหลายสิบแต่เราคิดว่าเรามาจาก สามพัน บาท เราหาใหม่ได้เว้ย จะซื้ออะไรเราเรากล้าเรากล้าวัดกล้าทำอันไหนที่มันกำไรเราก็ได้อันไหนที่ขาดทุนเราก็ต้องยอมรับมันเพราะว่าเราเริ่มมาจากแค่นั้น
ครับ
นะครับ ทุกคนอาจจะไม่เหมือนผมอาจจะต้องลำบากลำบนกู้หนี้ยืมสินมาแล้วก็สร้างธุรกิจตัวเอง เข้าใจคือมันไม่มีอะไรแน่นอน แต่ว่าเล่าถ่ายทอดจากตัวเองให้ฟังนะค้าของเก่าเมื่อก่อนคิดว่ามันมันจะเป็นอาชีพที่ยั่งยืนแล้วกำไรดีมากๆยอมรับว่าดีมากๆแต่ทุกอย่างมันมันมันกลับกลายเป็นสิ่งที่เราคิดเอาไว้แล้วมันไม่เป็นอย่างนั้นมันมีประสบมันมีอุปสรรค หลายๆอย่างเรื่องเรื่องธุรกิจการซื้อ การขายเยอะขึ้นการซื้อน้อยลง มันก็ทำให้เราไม่มีหมุนเราต้องจำเป็นต้องขายทิ้งขายอะไรไปก็เลยถอยมาทำธุรกิจเล็กๆทำคาแคร์ มาเปิดสอนอทำน้ำยา ก็ไปเรื่อยๆทุกอย่างที่เราศึกษามาเอามาถ่ายทอดทาง YouTube นี่แหละ มันก็เป็นการเหมือนครูทำคลิปหนึ่งเอาไว้ว่าคอนเทนต์มันขายได้
ครับ
แม้ยอดวิวบน YouTube ไม่ได้เยอะแยะอะไร อย่างเช่นครูทำคลิปเนี่ยบางทีก็ร้อยบางทีก็พันแต่เงินน่ะมันได้ หลายแสน
มันผสมเล็ก
อ่ามันได้หลายแสนจากสิ่งที่เราเอาคอนเทนต์ไปบังเอิญมันเจอกลุ่มคนเป้าหมายที่เขาติดตามที่เขาค้นหาอย่างเช่น car care เนี่ยนะครับทำเงินได้ ถือว่าดีมากๆเลยดี
อย่าง
ดีกว่าเงินเดือนทหารหลายเท่านะครับ
อย่างคาแคร์ของครูตอนนี้ มันก็ยังนิ่งอยู่
อืมกูขายกูขาย
ก็คือ
car care ไป
คือคือ พูดง่ายก็คือเสือนอนกินแล้ว คาแคร์ใช้คำว่าเสือนอนกินได้นะครู
เกี่ยวกับเรื่องน้ำยาอ่าก็ประมาณนั้น คือมันเลี้ยงตัวมันเองจากความรู้ของเราที่เราถ่ายทอดให้กับลูกศิษย์ไปเนี่ยแล้วเราก็มีการขายเคมีเราให้เมื่อก่อนให้ให้สูตรน้ำยาให้อะไร
ครับ
แล้วเราก็ขายน้ำยาเคมีไปมันก็ได้ พอๆกับทำ car care แต่ค่าใช้จ่ายมันไม่ไม่ต้องเสียเหมือน car care car care ต้องมีค่าลูกน้องค่าน้ำค่าไฟและอย่างเราล้างรถถูก
ครับ
ได้จำนวนรถเยอะก็จริงแต่ว่าล้างรถเราล้างไม่แพง
มันก็
มันเหนื่อย
ตัวตัวแล้วก็เหลือไม่เท่าไหร่
อ่าสุดท้ายก็เลยมาลองขายวิชา มาลองขายคอนเทนต์ทำคอนเทนต์มานี่แหละแล้วมันขายได้ตัวมันเอง นะครับมันเป็นเรื่องจริงที่มันขายได้แล้วมันทำเงินให้เราได้แบบผม passive income เลย ไม่ต้องมาหวังเงิน YouTube ของครูนะแต่พวกเราเนี่ยก็ทำไปเรื่อยๆอย่าไปคาดหวังมันบางสิ่งบางอย่างพวกเราทำปุ๊บเนี่ยความรู้ที่มีมาอาจจะขายคอนเทนต์ได้ อาจจะแสดงออกมาปุ๊บเนี่ยคนเห็นปุ๊บเขาต้องการเราก็เสนอ แฝงการขายไปในตัว
มันมีกลุ่มเป้าหมายอยู่
เอออย่างเช่น car care เนี่ยนะครับเป็นธุรกิจที่ ผมวางมือเรื่อง car care ไปแต่มาเน้นไปเรื่องการสอนแล้วก็ ผลิตขายน้ำยา ผลิตเคมีผสม
อืม ครับ
นะครับแล้ว car care เกิดทุกวันทุกวันทุกวันก็ใครอยากทำ car care ก็ปรึกษาเข้ามาทางคอมเมนต์ของโกจังได้เหมือนกันนะครับ
ครับผมแล้วเดี๋ยวผมติดต่อครูให้นะครับ
อ่า ครับผม
ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณครูมากครับรบกวนแล้วเดี๋ยวครูครูเขาต้องเดินทางไปกาฬสินธุ์อีกนะครับ
ครับ
ก็ผมก็ในฐานะลูกศิษย์ก็ขอให้ครูนะครับประสบความสำเร็จนะครับที่นู่น แล้วก็สร้างแลนด์มาร์คเสร็จแล้วเดี๋ยวให้ทันปีใหม่เพราะปีใหม่ผมจะได้ไปพักผ่อนด้วย
ยกทีม ยกทีม อืมใช่ช่วงหน้าหนาวหน้าหนาว
แล้วก็ถ้ามีโอกาสศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมอาจจะขึ้นไปกับจารย์ปุ้ย
อืม
ขึ้นไปเยี่ยมเยียนครูนะครับขึ้นไปหาไปดู
ครับ
แลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับว่า
อำเภอท่าตูม
ธุรกิจที่นู่นเป็นยังไงที่อำเภอท่าตูมนะครับ
อืม ฝากถึงพี่น้อง
ใกล้
เอฟ ซี ทางนู้นด้วยใครที่ดูอยู่โซนอีสานนะครับก็
คนอีสาน
ไปที่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับเร็วๆนี้นะครับอาจจะเสร็จก่อน อาจจะเสร็จผมอยากให้เสร็จก่อนปีใหม่ จริงๆแล้วอยากให้เสร็จก่อนวันเกิดครูด้วยวันสิงหาเนี่ยจริงๆมันมันคงไม่ทันเพราะว่าฝนมันกำลังมา
แต่ถามว่าถ้าเสร็จก่อนมันก็จะเป็นการสร้างอาชีพที่นู่นอีกนะครูนะ
ใช่ใช่ชาวบ้านจะได้มีงานทำใช่มีงานทำมี
สร้างอาชีพได้อีกหลายคนเลย ครับผม
การจ้างงานเกิดขึ้นนะครับมีเด็กส่งเด็กเสิร์ฟมีการเอ่อเอาคนงานมาทำงานเกี่ยวกับงานไม้งานฐานอะไรพวกเนี้ย
ครับ ครับ ครับผม
แล้วก็สอน ทุกอย่างนะครับ
อย่าง
เพื่อเป็นการให้ให้เป็นผู้ให้ที่ดีก่อนที่เป็นผู้รับนี่คือคอนเซ็ปต์ของครูนะครับ
ครับ
โอเค
ครับผมก็วันนี้ก็ก่อนจากไปก็ฝากช่องนะครับเงาะป่าพาตะลุยนะครับผม
ต้นละห้าร้อย
แล้วก็ ฝากเข้าไปติดตามนะครับถ้าใครสนใจจะทำ car care หรือว่าอะไรก็เข้าไป กดติดตามช่องครูก็ได้นะครับช่อง
จ่าบอย เจ บี
Channel
Channel ครับผมภาษาไทย
ครับผม ครับ
ต่อไปหลังหลังหนึ่งมิถุนาจะเป็น เจ บี Family
Family ครับ
นะแต่ว่าค้นหาคำว่าจ่าบอยก็เจอเองนะครับเพราะว่ามันมันติดอยู่นะครับขึ้นมาเอง
ครับผม มันจะขึ้นมาเป็นรูป คนแก่ขี่มอเตอร์ไซค์ยกล้อครับ
ไม่แก่นะ
ก็ นี่ถ้าเห็นเห็นอย่างนี้นี่เป็นเป็นสตันให้ณเดชน์นะครับ
<laughs> ยาย่ายาย่ายาย่าให้ยาย่า
ครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง ให้ให้ยาย่าอ๋อไม่ใช่ณเดชน์นะให้
อ่ายาย่า ณเดชน์ซ้อนท้ายครู
ณเดชน์ซ้อนท้ายด้วย
อ่าซ้อนท้ายยาย่าเป็นคน
อ๋อ
ขับแต่ครูไปขับแทน
อ่าไม่ธรรมดานะครับผมอ่าฉากเสี่ยงตายครับผม
จากจากเสี่ยงตายนะครับ ดูหลายเรื่องหลายเรื่องจำไม่ได้แล้วล่ะมันเยอะ
ก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยว ค่อยไปคุยกันที่นู่นครู
โอเคสำหรับ
ครับผมก็วันนี้ก็ขอบคุณครูมากเลยครับ
โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจริญพร
ครับ เจริญพรโยม อ้วน
บายบายนี่จำพระเอกได้ไหมเนี่ย
ไป
ไปไปลูกไป